โอ้ย ปันไดสิมาเนี่ยอ๋อมันเวลาอันหมอลำเขาก็สิเล่นแล้วโอ้ย โอ้ย ฮอดใส่แล้วเนี่ยปันไดสิมาฮอดเนี่ยสิเด้หมอลำก็สิเล่นแล้ว คันฉันมีรถได้หน่อยจากคันนึงน่ะคือสิดีเนาะแบบประหยัดน้ำมันอหย่างเสียสิขันมาล้อมูล้อพวกโอ้ย บ่ได้แล่นใหม่เลย
โอ๊ยรถเป็นไรวะ โอ๊ยติด ติดยากจัง ไปแก ฉันมารับแล้วเนี่ย
โอ้ย กูก็รอมึงจะโดดแล้วเนี่ยสู
โอ๊ย
บ่ได้ไปแล่นไม่แล่นไหลน้ำเขาดอก
สิไปสาย เจ้าสิไปสาย
ไป
อะ อะ
โอ้ย เฮ้ยแกรถเป็นไรหรอ เฮ้ย
เบื่อจริงๆเลยอ่ะ มันชอบดับนะรถคันนี้
โอ้ยกูจะได้ไปเบิ่งหมอลำบ่สูมือเนี่ยโอ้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 ย อารมณ์เสีย
แล้วจะทำยังไงล่ะรถมันพังแล้วเนี่ย
มึงลองสตาร์ทหน่อยสิ ติดไหมแก
ไม่ติดเลยอ่ะ
เฮ้ยแกมานี่มานี่เดี๋ยวฉันสตาร์ทเองก็ได้ มันคือว่าติดละแม่ เมื่อไหร่ก็บ่ติดดอกเอ้ยบ่ได้ไปเบิ่งดอกหมอลำมื้อเนี่ย
ก็ได้ดูแล้ววันเนี้ย
เธอรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์มีจีแต่แม่ ป้าเฮ็ดจังไหนคือได้ขี่รถงามเธอเอ้ยจะเฮ็ดจังไหน
สวยมาก
รถเป็น คลาสสิกพร้อมเด้ป้าจังไหนฉันนี่มีได้วาสนาได้ขี่รถนำเจ้าแบบนี้เนาะ
เธอมาดูรถฉันก่อนไหมล่ะ
แต่งามๆแบบเนี้ยอัน ดาวไลน์ปันไดเนี่ย
ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้
สวยดีอ่ะ
ปาดเป็นแต่อัน
อยากได้
เออแก
สวยส่องกระจกก่อน
ไม่เป็นแต่เอาอันไว้อันนี้แหน่เอาไปไว้ถ้าเบิ่งหมอลำเนาะยิงเอาไปเบิ่งน้ำเพิ่นดู
โอ๊ย เกอะ
ได้เบิ่งดู
มาดูมาดู
นี่แก รถคันนี้นะ ฉันออกมาจากซูซูกิบางบัวทอง ฟรีดาวน์พร้อมแต่งแบบนี้เลยนะ แอร์ก็เย็น ภายในก็หรูหรา นั่งสบายมาก แถมประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก ขนสัมภาระได้เยอะ แกชอบใช่ไหมล่ะ
โอ้ย มางามผลงามมาเถอะหนูเลิศ นี่ลาไปเบิ่งหมอลำเก๋ๆเนาะ เออแกว่ามันสวยปะ
สวยมาก
เออก็ได้อยู่เรื่อยๆงามเนาะบอกกับสีงาม แบบ
ภายในก็กว้าง
พวงมาลัยกับคือมินิเนาะประหยัดน้ำมันบ่เอื้อย
ประหยัดน้ำมัน 23 กิโลลิตร
อ่า เตี้ย
ใช่
โอ้ภายในก็หรูนะแกเลิศคือแบบ ถ้าเราออกนะไม่ต้องไปขับมอเตอร์ไซค์ไปดูหมอลำแล้วป้าจีป้าก็คือ
ออก ออกง่ายมาก
ชิมิหา
ฟรีดาวน์
เฮ้ยแก ฟรีดาวแล้วแบบผ่อนเท่าไหร่อ่ะ
ผ่อนถูกมาก
ใช่ไหม
ใช่ แถมได้แต่งแบบนี้เลยด้วย
โอ้ยโลด
เฮ้ย เฮ้ยแกน่าสนนะว่าแต่ต้องเข้าไปโชว์รูมที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้ฉันออกมาที่ซูซูกิบางบัวทอง
อ๋อ
บัตรประชาชนใบเดียว
แม่นหมอเอื้อย
ใช่
เขาบอกว่าที่นี่แต่งรถสวยมาก
งั้นไปเลยแกจะได้ไปออกรถเพื่อจะไปดูหมอลำเก๋ๆ
ไป
ใช่ขับเข้าไปเลยขับเข้าไปเลย
โอเคป่ะ เออ อุ้ยเอ้ยฉันมากไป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 เบิ่งไป
ไป
บายน้องส้มฉันไปออกรถใหม่ก่อนนะ